สวัสดีครับ Vogue อาโปณัฐวิญญ์ครับ What's in my bag นี่ นี่คือกระเป๋าที่โปจะแบกไปทุกที่ เพราะว่าใส่ของได้เยอะดีแล้วก็สะพายได้ด้วย นี่ไม่ได้เตรียมมาเลยนะเนี่ย แบบเรียลสุดๆ นี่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 ชิ้นแรก ที่อุดหู มีไอ้ไหมมีหลายสี มีอีกสีหนึ่ง สีหนึ่งสีม่วง ผมเป็นคน sensitive กับเสียงผมก็จะเอาที่อุดหูมาเยอะมาก แล้วเดินทางบ่อย คือถ้าเกิดว่ามีเสียงนี่จะนอนไม่ค่อยหลับ ให้ดูว่าจริงจังขนาดไหน มีหลายอัน ถ้าอันหนึ่งหายใช้อีกอันหนึ่งได้ ถ้าอันหนึ่งหายใช้อีกอันหนึ่งได้ ถ้าอันหนึ่งหายก็ใช้อีกสามอัน <laughs> อย่างที่สองเหลือเครื่องประดับ เห็นปะเยอะไหม ใช่ เป็นคนชอบ match jewelry เห็นไหมพกไว้เต็มเลย คือไม่คือเราไม่รู้ว่าเราไปไหนบ้างไง แล้วก็เลยแบบพกไว้สามเหรอปึ๊บ นี่ แว่นกันแดด เฮ้ย แดดร้อนแต่โปชอบแว่นเล็กๆ ทั้งที่จริงๆมันก็กันแดดไม่ค่อยดีหรอกนะ แว่นเล็ก สมมติแดดมันเข้าตรงนี้ใช่ไหม แต่แว่นเล็กก็ต้องเอามือกันแดดทีนึง แต่ว่าพอใส่แว่นใหญ่มันไม่เข้ากับหน้า สี่เหรอ อันนี้นี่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 เป็น อันนี้เป็นแก๊งอาหารเสริม แบบมีทั้งเวย์ทั้งแทนอาหาร เวลีน เวพาวเวอร์ เพื่อแบบหิวอะขาดอาหารไม่ได้ว่าหิว อ่ะสุดท้ายเหรอ ไหนดูสิ มีอะไรบ้าง ลิป เยอะไหม บางคนปากแห้งง่าย ถ้าปากซีดมันดูมันจะเหมือนป่วยนะ ก็เลยพกลิปกับ Vogue ก่อนแล้วกัน เราเราเจอกันมานานมากหลายปี ดีใจมากๆ เพราะว่า Vogue ก็เป็นหนึ่งในทีมที่แบบ professional พอทำงานทุกครั้งก็รู้สึกรู้สึกง่าย แล้วก็สนุก มันได้เหมือนลองอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะครั้งเนี้ย แล้วบังเอิญที่ครั้งนี้ได้มาร่วมงานกับ Vogue และ Piaget ร่วมกัน ซึ่งก็รู้สึกว่า อืม เป็น เป็นการถ่ายทอดเครื่องประดับ แล้วก็นาฬิกาที่อีกแบบอะที่เราไม่เคยลอง วันนี้ถ่ายกับพี่นัทประกอบ ก็ก็เป็นคน เป็นคนหนึ่งที่ professional มาก แล้วก็รู้สึกว่า เออ เราได้ เราได้ความรู้ใหม่ๆ กับการทำงานกับเขาใน ใน ใน Vogue นะฮะ พูดถึงในมุมการทำงานกับ Piaget ก็รู้สึกว่า Piaget เป็นทีมที่น่ารัก แล้วก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่โปชอบ โปก็ใส่แล้วโปรู้สึกว่าโป happy อ่ะ คือมันเข้ากับ มันโปคิดเองนะว่ามันเข้ากับโปมาก นาฬิกาเขาก็เจ๋งดี มันเป็นดีไซน์ที่มันล้ำณยุคนั้นนะในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์เลย คือมัน คือมัน unique อ่ะ แล้วทุกครั้งที่ได้ไปทำงานกับเขาอ่ะ ไม่ว่าที่ไหนก็ตามบนโลกอ่ะ เขาก็จะ เขาก็จะมีความเป็น Family คือเขาจะพูดเลยว่า Piaget Family เขาจะพูดเลยว่าเขาอ่ะอยู่กันแบบ Family แล้ว Family จริงๆอ่ะ แล้วยิ่งการที่แบบทั้ง Piaget ที่ ที่เราก็รู้สึกเป็น เป็นครอบครัว แล้วก็ Vogue ที่รู้สึกว่าแบบ professional แล้วเขาก็น่ารักมาก พอมาเจอกันก็ happy ที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เราชอบความ unique เหมือนกันในยุคนั้นน่ะในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็จะมีการดีไซน์นาฬิกาต่างๆเป็นทั้งกลมแล้วก็เหลี่ยมหรือใดๆก็ตามแต่ว่าใน พี เจ ณยุคนั้นน่ะในยุคราวๆเนี่ยเขาก็จะทำในรูปแบบต่างๆออกมาคือโปคิดว่าณยุคนั้นน่ะมันล้ำมากนะกับการทำนาฬิกาทรงแบบนี้ออกมามันก็สามารถที่จะใส่เป็นเครื่องประดับได้ด้วยในเวลาเดียวกันน่ะแล้วมันมีชั้น layer ต่างๆมันทำให้รู้สึกว่า เออเราเราไม่เขินแล้วเราก็ดูไม่ได้รู้สึกล้าสมัยไปขนาด ของที่ถูกดีไซน์ณยุคนั้นพอมาใส่ในยุคนี้ก็รู้สึกว่าเออมันมันมีความเฉพาะตัวที่ใส่แล้วรู้เลยว่าอันนี้คือ Piaget เรามีความเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเราก็ มีสไตล์ใกล้ๆกัน สำหรับโปโปว่าอยู่ใน chapter ที่สองเพราะ chapter แรกมันสำหรับโปโปเรียกว่าช่วง reborn เป็นช่วงเกิดใหม่เราได้ทำสิ่งใหม่ๆเราได้ลองเป็นตัวเราจริงๆโดยที่ไม่มีใครมาบอกว่าต้องทำแบบนี้หรือต้องทำแบบนั้นณยุคนี้มันคือ chapter สองของโปที่โปรู้สึกว่าเราเริ่มโตขึ้นแล้วเราได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วแต่ณวันนี้เราต้องทำสิ่งที่เราเคยทำเนี่ยทำให้มันรู้สึก fresh อยู่เสมอแล้วเราได้ลองตัดสินใจเองได้โตขึ้นได้ลองเป็นผู้นำกับอะไรบางอย่างมากขึ้นที่ไม่ใช่แค่แบบ เฮ้ย ลองอันนี้ใหม่ลองอันนี้ใหม่หลายๆอย่างเราเคยทำมาแล้วแต่ทำไงให้มันแบบให้เรายังรู้สึก fresh และเรายังไม่เบื่อกับมัน แล้วก็ทำมันในแบบของเราอะไรเงี้ย สำหรับโปโปอยากอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนให้วงการเติบโตไปในในรูปแบบต่างๆที่กว้างขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นคือโปเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำงานในในอุตสาหกรรมนี้เขาก็มีเขามีความอยากให้ให้มันมีความมั่นคงแหละไม่ว่าจะเป็นโปรช่างไฟตากล้องหรือทีมเสื้อผ้าหน้าผมหรืออะไรก็ตามคือผมว่ามันไม่ได้แข็งแรงมากนัก ในอุตสาหกรรมนี้ครับ คือคิดว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นระดับสากลได้ในเมืองไทยอ่ะโปคิดว่า มันน่าจะสนุกกว่านี้ อย่างแรกคือต้องขอบคุณก่อนขอบคุณมากๆจริงๆถ้าเกิดไม่มีแฟนๆเพราะว่าโปคงไม่ได้ได้ลองทำอะไรใหม่ๆได้เดินมาขนาดนี้อะไรเงี้ยคือโปคิดว่ามันก็ต้องมีคน support ผลงานกันในมุมของเราอ่ะมันอาจจะไม่ไม่เหมือนใคร บ้างหรือแบบเป็นเป็นตัวโปมากๆเงี้ยแต่เขาก็อยากที่จะลองแล้วก็ค้นหาไปพร้อมกับโปอย่างเงี้ยโปก็รู้สึกขอบคุณมากๆมันก็เหมือนเป็นการ support กันแล้วก็พากันไปเจออะไรใหม่ๆที่มันแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยเราได้ explore โลกไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยเราก็ได้เติบโตมาพร้อมกัน ตอนนี้มีตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรครับ ทาง Netflix ก็จะ on สิ้นปีนี้แหละแล้วก็มี Shine The Series on ไปแล้วสองสิงหาคมนะครับที่ช่อง วี ที วี แล้วก็ เจ็ด เอช ดี นะฮะ แล้วในบทตรินซึ่งตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรก็บทตี แล้วก็ที่สำคัญฝาก Vogue September Issue ด้วยนะครับผม